เรื่องที่คนสงสัยเรื่องจิตวิญญาณเดี๋ยวผมจะอ่านเล่าให้ฟังถ้าเป็นคุณเป็นคนนั้นเดี๋ยวจะคุณเป็นคนนั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังมีอะไรบ้างที่คุณสงสัยคนส่วนใหญ่สงสัยเรื่องจิตวิญญาณ ต่างจากศาสนายังไงจิตวิญญาณต่างศาสนายังไง
เออ
รู้หรือเปล่าจิตวิญญาณกฎแห่งกรรมมีจริงไหม
อืม
เราเลือกเกิดได้จริงหรือจักรวาลมีแผนสำหรับเราหรือเปล่าบางคนใช้คำว่าจักรวาลหรือ อะไรก็ได้ พระเจ้าหรืออะไรก็ตามมีแผนสำหรับเราจริงหรือ
ค่ะ
กฎแรงดึงดูดใช้ได้จริงไหม จักระและสนามพลังมีผลต่อชีวิตของเราอย่างไรนะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยใครไม่รู้นี่ ใครคิดว่าคุณโลกนี้คุณจะเปลี่ยนทุกอย่างคุณต้องใช้สองแขนสองขาอย่างเดียวนี่ ขาดทุนมากนะจริงๆแล้วนะ
ใช่มันจะเหนื่อยกว่าคนอื่น
ใช่เหนื่อยมากแล้วจริงๆเขาเข้าใจผิดด้วยนะว่าจริงๆคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนน่ะ
ไม่
ไม่ได้หมายความว่าเราต้องใช้สองมือสองขาอย่างเดียวนะเพราะว่าถ้าคุณตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหมายความว่าอะไรตนสูงของคุณเนี่ยเป็นที่พึ่งของตนต่ำของคุณเก็ตป่ะ higher self ของคุณน่ะ higher self ของคุณเป็นที่พึ่งคือแบบพูดง่ายๆคือตัวตนคุณไม่ใช่มีตัวตนคนเดียวนะคุณมี higher self ตัวตนที่สูงกว่าเป็นวิญญาณของคุณซึ่งเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยคอยช่วยคุณตลอดเวลานะครับอันนี้แหละคือ ตนเป็นที่พึ่งของตนจริงๆนะครับไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าคุณจะต้องทำทุกอย่างด้วยสองแขนสองขาแล้วก็ คุณก็เสียเวลามากเลยอย่าเพิ่งตายถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้อย่าเพิ่งตายข้อแรกเลยคุณมีค่าคุณเป็นพระเจ้ามาเกิดพูดง่ายๆคุณเป็นจริงๆเนี่ยไม่ใช่ผมพูดคนแรกนะ เรื่องนี้รู้กันมาตั้งแต่ในสมัยก่อนพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำคนศาสนาฮินดูจะรู้กันหมดว่าคนที่เข้าใจศาสนาฮินดูก็จะ เขาพูดกันเวลาเขานามัสเตกันนะคำว่านามัสเตแปลว่าฉันคารวะพระเจ้าในตัวคุณ เข้าใจไหมฉันคารวะพระเจ้าในตัวฉันทำความเคารพพระเจ้าในตัวคุณก็คือเราเป็นทุกคนเป็นภาคต่างๆของพระเจ้าข้อ3ที่จะบอกกับทุกคนนะคุณไม่เคยถูกชดใช้กรรมคุณเลือกมาเกิดที่ประเทศนี้เอง เพราะฉะนั้นหาให้เจอว่าทำไมต้องมาเกิดประเทศนี้ในรูปแบบนี้ในคนแบบนี้ทำไมฉันถึงชอบแบบนี้ทำไมฉันถึงชอบการทำแบบนี้แล้วคุณจะต้องทำสิ่งที่ตัวเองชอบเพราะนั่นเป็นสัญญาณเป็นสัญญาณจากจักรวาลเพราะว่าเป็นจักรวาลส่งสัญญาณให้คุณคืออะไรเขาบอกเขาส่งมาในรูปแบบความรู้สึก ที่ว่านี่สิ
ที่ทำแล้วมันชอบ
ทำสิ่งนี้ใช่
ได้ดีทำได้ดีจัง
ใช่จริงแล้วคนเงี้ยแปลกมากเลยนะทุกคนเวลาคุณทำอะไรแล้วมันง่าย นั่นแหละเป็นสัญญาณว่ามันใช่ คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามันยากจะลองไปทำมันเยอะๆเก็ตป่ะถ้ามันง่ายจะรู้สึกผิดเฮ้ย
ต้องไปเรียน อ๋อ
ทำไมฉันทำไม่ง่าย แล้วเราไม่กล้าชาร์จเงินคนไง
แล้ว
ไม่เป็นอย่างนี้นะคือแบบว่าบางทีเขาทำอะไรได้ง่ายๆเช่นอะไรวะ
ใช่
สมมุติว่า ไม่รู้อะทำอาหารให้คนแล้วคนกินแล้วอร่อยก็ทำฟรีทำฟรีไม่เป็นไรไม่ต้องเก็บตังค์ไม่ต้องไม่ยากไม่บางทีรู้สึกผิดกับการรับเงินในเรื่องที่เขาเก่ง get ป่ะในเรื่องที่เขาง่ายเขามีคนอย่างนี้เยอะมากแทนที่จะบอกว่าอันนี้ง่ายสำหรับฉันกูชาร์จเงินเลยดีกว่าเพราะว่ามันเป็นสัญญาณว่าเธอจะรวยจากเรื่องนี้
อ๋อ
get ป่ะแต่ว่าคนเป็นอย่างนี้เยอะมากโดยเฉพาะคนไทยก็เป็นเยอะนะ
ใช่
ที่แบบว่ารู้สึกผิดกับการจะชาร์จเงินจากสิ่งที่ตัวเองชอบ
ถ้าช้าแล้วเขาตั้งใจด้วยเขาตั้งใจเรียน
ใช่ใช่เวลาคุณชาร์จแล้วคนจะเห็นค่าคุณมากขึ้น
เขาจะทำได้ดีอ่ะ
จริงจริง อ่ะมีอันนี้มันมีตัวเลขป่ะเนี่ยกี่คนละ
อันนี้200กว่าค่ะ
โอเคโอเคชอบไหมทุกคน
เท่าไหร่TikTok 86 87
แล้วมีอีกอันหนึ่งนะที่เขาสรุปมาดีมากเลยอยากรู้ไหม ตัวเลขมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะเอาไป เปิดสารบัญให้เขาดูก็ได้ ผมจะไปทำหนังสือเล่มใหม่นะครับชื่อว่า100ความลับจิตวิญญาณหนังสือชื่อว่าตื่นก่อนตาย ตื่นรู้นั่นเองตื่นรู้ก่อนตื่นก่อนตายนะครับ
ชอบมาก
สร้อยคำสร้อยก็คือ100คำลับจิตวิญญาณที่คนส่วนใหญ่ ยังไม่รู้ แต่ ตอบด้วยวิชา ตอบด้วยวิทยาศาสตร์หมดเลย ตัวเลข1111อยากรู้ไหมมันคืออะไร
อยาก
อยากรู้ค่ะ
เนี่ยอันนี้จะอยู่ในนี้ด้วยนะครับเป็นความลับอันนึงที่แบบว่าคนไม่รู้นะเดี๋ยวผมอยากรู้ไหมทุกคนตัวเลข1111นะ4เลยนะเวลาคุณเห็น1111เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวให้ดู
หนูเห็นบ่อยมากเลย
ใช่ใช่ใช่มันดีมากความหมายนะ
ค่ะ
เดี๋ยวอ่านให้ฟัง มันเป็นmaster number หรือ angel number ครับเป็น angel number ซึ่งมีความหมายเชื่อมโยงกับการตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณ และการเชื่อมต่อกับพลังงานของจักรวาล นะ ความหมายในแง่ของ higher consciousness หรือความจิตสำนึกที่สูงขึ้นนะครับเลข111เป็นเหมือน portal พลังงานที่ช่วยให้จิตของเราสามารถรับรู้มิติสูงขึ้น เป็นช่วงเวลาที่พลังงานของคุณเปิดอยู่ใน เป็นช่วงพลังงานของคุณอยู่ในสภาวะที่เปิดรับการเชื่อมต่อจากจักรวาลง่ายขึ้น
โอ้โห
เวลาคุณเห็น1111เนี่ยคุณกำลังเปิดทางเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ง่ายขึ้น แล้วก็ในแง่ของ synchronicity แปลว่า เหตุการณ์เชื่อมโยงกันนะฮะ หรือ การเห็น1111บ่อยๆเป็นสัญญาณของความสอดคล้องกับจักรวาล เป็นเครื่องหมายว่าคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง คุณเป็นเครื่องหมายว่าคุณกำลังสู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง หรืออาจเป็นสัญญาณว่าจักรวาลกำลังนำทางคุณไปสู่สิ่งที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณ แล้วก็อีกอันหนึ่ง manifestation power เป็นพลังของการเสกพลังงานของการเสกสร้าง1111เป็นชัวเลขที่เชื่อมโยงกับพลังของการตั้งเจตนา หรือพลังงานการตั้งจิตนั่นเอง ช่วงเวลาที่คุณเห็น1111เป็นช่วงที่พลังงานของคุณมีอิทธิพลต่อความจริงมากขึ้น เข้าใจเปล่า1111เป็นพลังงานของคุณมีอิทธิพลต่อความจริงมากขึ้น ถ้าคุณตั้งจิตขอพร ถ้าคุณตั้งจิตขอพรนี่เรื่องนี้ถ้าไม่รู้นี่มัน ผมก็เห็น1111ผ่านไป
เสียดาย
แต่ถ้าคุณรู้ว่าถ้าคุณตั้งจิตขอพรหรือมีความตั้งใจชัดเจนคลื่นความถี่ของคุณจะตรงกับพลังงานของจักรวาลและช่วยให้การ manifest สำเร็จเร็วขึ้น
โอ้โห
มีใครเคยบอกคุณอย่างนี้บ้างอย่าห้ามตายเด็ดขาดถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้
โอ้ชีพจรเต้นเร็วมากเลย
ห้ามตายก่อน 111
เพราะนั้นนะครับทุกคนถ้าใครอยากจะตื่นรู้มาเรียนกันคราวนี้ก็ตื่นรู้แบบ เที่ยงอ่ะตื่นรู้แบบเที่ยงมาเรียนคอร์สชื่อว่า890 ล้านจากการตื่นรู้ เช็คหน่อยว่าเราเรียนกันวันไหนวะเรามีเรียนนะครับผมจะเป็นการเป็นคอร์สออนไลน์อย่างเดียวนะครับผมจะสอนคุณตื่นรู้นะครับการตื่นรู้แบบสมัยใหม่การตื่นรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับคอร์สชื่อว่า890 ล้านจากการตื่นรู้นะครับ
13 กุมภาและ27 กุมภา
เริ่มวันที่13เริ่มวันที่13 กุมภาพันธ์นะครับ
อ๋อในงานกลุ่มนี้
มีเรียนเป็นไลฟ์สดนะครับเรียนไลฟ์สดอย่างน้อย3วันนะครับอย่างน้อยผมชอบสอนมากเลยคอร์สออนไลน์เนี่ย
ใช่
สอนเป็นออนไลน์อย่างเดียวนะครับแต่ใครอยากจะซื้อตั๋วมาเป็น super VIP แบบลูกไม้กับครูตะ
ใช่ เออจะเป็น
ซื้อเพิ่มนะครับจ่ายสามารถซื้อเป็น super VIP จ่ายตังค์เพิ่ม
สอง
5,000 บาทใช่ไหม
อ๋อใช่
โอเค นะครับก็ใครสนใจ890 ล้านจากการ manifest หรือผมเปลี่ยนชื่อละ890 ล้านจากการตื่นรู้นะครับเนื้อหาเหมือนเดิมแต่ว่าการตื่นรู้นี่ว้าวกว่าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด
13 กุมภา
subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ